สุริยันนะครับ
ครับแล้วก็อีกหนึ่งรายการนะครับศึกมวยมันลุ่มน้ำยามมหากุศลนะครับ ในวันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคมวันพรุ่งนี้นะครับคู่เอกนำรายการกัปตันทีมสิทธิ์ไทยแลนด์เจอเพชรบึงกาฬโรงเรียนกีฬาโคราชเดวิดสิทธิ์ไทยแลนด์เจอกับลูฟี่ตองพัทลุงณสนามมวยชั่วคราวโรงเรียนบ้านสร้างฟากอำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนครครับ
โอ้โห เกมสองยกผ่านไปจริงๆบนเวทีนี้ไม่เห็นอะไรนะแต่ว่าบรรยากาศอะไรต่างๆมันอยู่ฝั่งทางด้านของสิงห์ทองน้อยแหละครับแต่ว่าออกมายกนี้ยกสามนี่ดูทางด้านเพชรอนันต์เร่งเกมครับใช้ความแข็งแกร่งครับในแล้วก็ดูว่าทรงดีมาดีแหละครับยกนี้บุงลี
เอาแล้วครับพยายามจะเบียดจะปล้ำในนะครับอาศัยความใหญ่ครับสิงห์ทองน้อย วงในนะดูได้เปรียบแน่แต่ว่าความรวดเร็วความเก๋าของเพชรอนันต์มีแข้งซ้ายคอยสกัดเอาไว้
โอ้ยหมัดอืม
โอ้สิงห์ทองน้อยอาวุธมวยนี่ถือว่าหลากหลายใช้ได้นะครับโดยเฉพาะเข่าแทงแล้วก็คาเอาไว้เลยครับ
โอ้แทงปุ๊บตั้งกำแพงขวางครับแต่วงในน้ำเงินเขาก็ขวางหน้าได้เหมือนกันนะ
อืม
เออ ขึ้นมาพอขวางหน้าได้นี่แหมพี่ๆเซียนมวยนี่ฮือฮากันเลยครับ เล็กกว่าแต่ต้องอาศัยลูกแข็งแรงเลยครับเพชรอนันต์ครับ
ขอพูดให้ของจองได้ไหมคุณเอกฮือฮาราคารถได้ไหม
<laughs> อ่า
<laughs>
แหมแต่จังหวะยัดวงในครับแหมแหลมกว่ายาวกว่าครับบวกหมัดไป
โอ้ อุ๊ย เสียบเอา ยัดคืนมาเสียบคืนไปสิงห์ทองน้อย สับศอกไม่ถนัดยังไงเพชรอนันต์โดนอุ้มแล้วก็เททิ้งไปครับมา ล้างหม้อใหม่ครับว่ากันไป
โอ้เริ่มจะใช้ความใหญ่นะครับชนเข้าไปเพชรอนันต์เองพยายามจะไล่แขนแทง ก็ทำได้ดีนะครับแต่ว่าทีต่อทีเอา นี่แหละครับเดินทำนี่ทำได้ดีมาถอยตั้งรับไม่ได้นะครับขยับเข้าไปเบียดเข้าไป
โอ้ ยัดโอ้โห
นี่แหละครับ โอ้โห
คุณเอก
มีศอกสลับด้วยครับ
อย่าช็อตอย่าช็อตแต่ว่าเพชรอนันต์ยังไม่ยอมนะ
โอ้โหเอาเด้งครับ พยายามเด้งสู้เลยครับแต่ว่าในต่อในครับ
อืม
หมดยกที่สามครับ
เอาละครับมาตามกันต่อในยกที่สี่นะครับ ดูว่าทีมงานของสิงห์ทองน้อยนี่ก็สั่งเดินเหมือนกันนะครับไม่ให้อยู่ห่างเพชรอนันต์โอ้พยายามจะสู้นะครับวงในเล็กกว่าจะพยายามจะขวางไล่แขนสู้นี่แหละครับ
อ้าว
โอ้พอไล่แขนได้แทงได้นี่ก็ทำได้ดีด้วยนะครับเรียกว่าจังหวะหลักเหลี่ยมดีกว่าครับ
เออโอ้ ดูครับยัดกันไปเสียบกันไปครับหัวใจใครใหญ่กว่ากันแล้วครับเกมแบบนี้ครับแม่ ต้นยกเพชรอนันต์มาแผนเดิมครับเร่งเกมเดินสู้ในแล้วทำได้ดีครับเดี๋ยวดูครับสิงห์ทองน้อยพยายามจะไล่บี้ครับเดินเอาคืนแล้วก็ใช้ความใหญ่ความยาวเด้งตีเอาคืนครับบังลี
ต้องใช้ความใหญ่ห่มไปเรื่อยนะครับสิงห์ทองน้อยเพราะว่าไปช้าก็ไม่ได้เพชรอนันต์นี่แข้งก็ออกสวยนะครับหลักเหลี่ยมดีในดูลูกขวางแทงอาศัย
เสียบ
อาศัยลูกเก่านะครับเขาบอกว่ากระดูกมวยการผ่านมวยนี่เพชรอนันต์ดีกว่าแน่นะครับแต่เสียเปรียบช่วงเท่านั้นแหละครับวันนี้เอาเลยครับ
โอ้ อ่า เอาละเอาละ
เริ่มโอ้โห
โอ้ยโอ้ย
เริ่มจะงัดความเก่ามาแต่ว่าจะต้านความใหญ่หรือเปล่านี่ครับ
นั่นแหละครับเป็นปัญหาเป็นคำถามที่ตั้งกันหมดแหละครับที่ใครดูอยู่ตรงนี้ครับ จะต้านอยู่หรือเปล่าครับเพชรอนันต์เพราะว่าสิงห์ทองน้อยนี่ไม่มายืนคุยครับไม่ขอแลกเบอร์ครับขอแลกแข้งแลกเข่าครับเอาความใหญ่เข้ามาก่อนครับดูครับเดินเข้ามาแล้วเสียบ
โอ้ต้องชนเข้าไปอาศัยความใหญ่นะครับเพชรอนันต์ก็ถือว่าวันนี้ทำหน้าที่ได้ดีหยุดไปนานนะครับกลับมานี่ก็อยู่ที่สภาพร่างกายแล้วล่ะครับความเก๋า ทุกอย่างนี่โอ้ยนี่แหละครับโดนต่อโดนนะครับ
อ้าวอ้าว ยังไงเสียงเฮเสียงเฮเอาชุดนี้ยังไงอย่าช็อตนะบังลี ช็อตไม่ได้นะเพราะเวลายังมีอีกเยอะ
โอ้พยายามจะฮึดอยู่ตลอดเลยนะครับเพชรอนันต์แล้วก็ทำได้ดีด้วยเวลาไล่แขนแล้วก็แทง แทงได้แรงสิงห์ทองน้อยทีมงานบอกให้โลไปเรื่อยขยับไปเรื่อย นี่แหละครับโดนแทงแล้วคาบิดลงมาโอ้โห เอาละครับสนุกครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกสุดท้ายครับ
โอ้
พยายามจะเดินเบียด
โอ้ยต่อยท้อง
ดูว่าเพชรอนันต์ดูต้องมีหมัดมีศอกแล้วนะครับนี่นะครับเบียดเข้าไป
ต่อยหน้าทิ่มโอ้ยโดนดักแทงโอ้ยจุก
โอ้โห
โอ้โหโดนดักแทงเข้าไปต้องช็อตถอยออกมาเลยครับเพชรอนันต์เรียบร้อยเรียบไหมเรียบไหมเรียบเรียบร้อย
โอ้ย โอ้ย กรรมการยุติการชกนี่แหละครับสภาพร่างกายแหละครับโอ้ฉีดมาฉีดยามาหนึ่งแสนนะครับแต่ว่ามันต้านไม่อยู่ครับ ก็เป็นสิงห์ทองน้อยนะครับเป็นฝ่ายชนะ ที เค